กว่าจะมาเป็นธงชาติไทยในปัจจุบัน ธงแดงเกลี้ยงสมัยอยุธยา ธงวงจักรช่วงรัชกาลที่ 1 ธงช้างเผือกในวงจักรช่วงรัชกาลที่ 2 ธงช้างเผือกปล่อยหรือธงช้างเผือกเปล่า ช่วงรัชกาลที่ 3-6 พ.ศ. 2459 ธงชาติที่สามัญชนใช้แสดงความเป็นชาติได้ครั้งแรก ธงช้างเผือกทรงเครื่องยืนแท่น ช่วงรัชกาลที่ 6 พ.ศ. 2459 ถึง พ.ศ. 2460 ธงชาติสำหรับราชการ ธงแดงขาว5ริ้ว ช่วงรัชกาลที่ 6 พ.ศ. 2459 ถึง พ.ศ. 2460 ธงชาติสำหรับประชาชนในนามธงค้าขาย และธงไตรรงค์ พ.ศ. 2460 ถึงปัจจุบัน